何が
เขาก็ เขาก็
これ何これ。
นี่เปิดค่ะ อันดับแรกคือหนังสือพิมพ์โอ้โห อันนี้เปิดกล่องมาครั้งแรกก็คือนี่เลยค่ะ แถมจ้านะคะ ซึ่งพี่เขาก็เขียนมา
変じゃ
แถมจ้าเอออันนี้ไม่ได้แถม อันนี้คืออันนี้นะคะ ที่พี่เขาเขียนมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่า
ー。
ของแถมคืออะไร
はいか
เออ นี่ค่ะ
ใช้
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดของเรานะคะ ทุกคนซึ่งก็จะเป็นวันหยุดต่อกันสามวันเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนะคะป๊าป๊าก็ไปทำงานกลางคืนมานะคะ
これも
ความจริงแล้วพี่จะได้ไปด้วยนะคะ
最適
ทุกคนแต่ว่าก็คือดูลูกนะคะ
えー。
ทุกคนแล้วก็เพิ่งกลับมาจากโอซาก้าด้วยค่ะ ไปทำงานนะคะ ไปดูเครื่องจักรมาด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ ทุกคนพอเรากลับมาจากโอซาก้าปุ๊บนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากกินส้มตำมากๆเปรี้ยวปากนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็เลย ซื้ออาหารไทยมาค่ะ ก็คือเป็นร้านอาหารไทยคือร้านประจำของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันค่ะว่า วันนี้เราจะมีอะไรซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ทุกคนอันดับแรกนะคะที่เราแกะออกน่าจะเป็นซองสลิปนะคะ ซึ่งพี่คนไทยเขาก็
何が
เขาก็ส่งสลิปมาให้เราด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นค่าส่งนั่นเอง มีจะมีค่าส่งค่าส่งแล้วก็จะมีรายการด้วยนะคะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้
何が
<laughs> ที่จำพูดเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนอ่ะจะมาติดเอง
私もやりたい。
คือช่วงนี้โอตาโอตาช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ
緑。
ทุกคนเราก็เลยสั่งมาแบบแช่แข็งนะคะ ซึ่ง
あ、
ออก
うん。
โอเค
これ何これ。
นี่เปิดค่ะ อันดับแรกคือหนังสือพิมพ์โอ้โห อันนี้เปิดกล่องมาครั้งแรกก็คือนี่เลยค่ะ แถมจ้านะคะ ซึ่งพี่เขาก็เขียนมา
変じゃ
แถมจ้าเอออันนี้ไม่ได้แถม อันนี้คืออันนี้นะคะ ที่พี่เขาเขียนมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่า
ー。
ของแถมคืออะไร
はいか
เออ นี่ค่ะคืออะไร โอ้โหระพาโอ้ยบอแมนมาเตนี่ก็คือเป็นใบแมงลักนะคะ ทุกคนแล้วก็ใบชะพลูค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็อันนี้ก็คือที่ที่จังเปิดเมื่อกี้นะคะ
ママの大好き。
ทุกคนวุ่นวายมาก อยู่กันสองคนวุ่นวายมาก นี่นะคะก็จะเป็นใบโหระพาที่พี่สั่งมาสองถุงค่ะไว้มากินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือถุงละสามร้อยสามสิบเยนนะคะ
やりたい。
ทุกคนก็คือประมาณคือเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะคะ เพราะว่าเรทลง โอ้ยชิคกี้จังอย่าเพิ่งเปิดแรงเยอะลูกแป๊บนึงอันนี้อะไร แกะดู
はいか
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่คืออะไรลูกชิคกี้จังลองเปิดดูก่อน
ー。いつも欲しいの。
มีแต่เตะไอ้แล้วก็พี่เขาก็คือแกะใส่ห่อสุกี้มานะคะ นี่ก็คือกะเพราหนึ่งกรัมสามร้อยสามสิบเยนนะคะ อย่างต่อไปก็คือ มะเขือเปราะค่ะ นี่เดี๋ยวมาไว้ใส่กับส้มตำนะคะราคาห้าร้อยห้าสิบเยนหรือเปล่า
よいしょっと。最高。ママ見て、きゅうり大きい。
มะเขือมะเขือสี่ร้อยเยนนะคะ ก็หนึ่งร้อยบาท โอ้ชิคกี้พาย อันนี้คือมะละกอค่ะลูกเล็กน่ารักมาก พี่เขาเขียนมาว่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะน่าจะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ยชิคกี้จังรอก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็มี
Let go.
นี่แล้วมีเก้าร้อยนะคะก็คือน่าจะเป็นเก้าร้อยเยน กิโลละ หนึ่งพัน เยนนะคะแต่ว่าอาจจะแบบมาสี่ลูกอาจจะไม่ถึงกิโลอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้ราคานี้มานะคะ แล้วก็
Here you go.
อืมแล้วก็มะเขือชิคกี้จังมะละกออยู่เตะ
マナコ。
มะละกอค่ะโอ้ หัวสักลงเลยเอามะละกอค่ะ แล้วก็ชิคกี้จัง ซอสเชนซอสช่วย
ใช่อยู่
โชยุค่ะมาติดให้พี่ให้พี่คนไทยเขาดูด้วยนี่โชยุค่ะแม็กกี้ค่ะ แล้วก็
これは
ไอ มาม่านะคะต้มยำห้าห่อนะคะก็คือ ประมาณห่อละร้อยเยนนะคะยี่สิบบาท
はいが大きい。
อันนี้อะไรเชี่ยมาม่าดูหน่อย
え、ちょっと見せて。
มาม่าดูหน่อย อันนี้อะไร
見せるよ。
ซอสหอยนางรมค่ะ
イエーイ。
แล้วก็อย่างสุดท้ายของเรานะคะโอ้ รีวิ
プリプリプリ。
แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็อย่างต่อไปของเรานะคะทุกคนนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ลูกชิ้นแชมป์นะคะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะคะนี่ก็คือลูกชิ้นแชมป์ซื้อมาสามห่อนะคะมาแช่ฟิตไว้แล้วก็แบบเวลาทำก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเราจะได้กินกับก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บเดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้มาดู เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แฮวะแฮวะเอ๊ หนังดื้อมากเลยทุกคน นี่นะคะนี่ก็คือของที่เราสั่งมานะคะทุกคนนั่นก็คือนี่มาม่านะคะมีซอสหอยมีซอสแม็กกี้นะคะแล้วก็มี มาม่าต้มยำแล้วก็มี มะละกอนะคะซึ่งก็จะเป็นมาครั้งนี้คือเป็นลูกเล็กนะคะนี่มะละกอนะคะทุกคนแล้วก็มีลูกชิ้นแชมป์นะคะเป็นลูกชิ้นเนื้อที่วีชอบมากแล้วก็จะเป็นพริกแช่แข็งนะคะ มีมะเขือเปราะนะคะเมื่อกี้มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าชิกิจังอ่ะถอดออกมาแล้วนะคะวีวีไม่เห็นนะ แล้วก็จะมี ใบ ผักแมงลักนะคะ ทุกคนแล้วก็มีชะพู ทุกคนค่ะบีชะพูบีไม่ใช้ไม่เป็นอ่ะมันมันต้องใส่อะไรบีเคยใช้แค่ใส่แบบหอยอะไรเงี้ยเพราะหอยจุ๊บนะคะ ทุกคนก็คืออ่อมหอยจุ๊บอะไรเงี้ยแต่ว่าบีไม่ได้สั่งหอยจุ๊บมานะคะ เดี๋ยวลองไปคิดเมนูในเน็ตมานะคะ เดี๋ยวจะไปลองคิดเมนูดู แล้วก็มีโหระพาที่สั่งมาค่ะ โหระพามีสองถุงนะคะ แล้วก็มีกะเพรา มีของก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะอันนี้นะคะก็คือจะของที่บีสั่งมาทั้งหมดนะคะ ทุกคนรวมทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบห้า เยนนะคะ ทุกคนก็ประมาณ สองพัน กว่า สองพัน กว่านะคะ ทุกคนสอง สองพัน บาทกว่าๆนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็คือวันนี้ก็คือเมนูแรกนะคะ ในมื้อเที่ยงของเรานะคะนั่นก็คือส้มตำนั่นเองคือเปรี้ยวปากมาก ทุกคนบีลืมสั่งมะม่วงมานะคะ อยากกินมะม่วงมากแต่ลืมสั่งเออนั่นแหละพี่เขาส่งมาก่อนนะคะเพราะมานึกได้ตอนแบบรู้ทีหลังนะคะ ทุกคนแต่แล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งมารอบหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายมาตาเน่นางเหงื่อท่วมเลยค่ะทุกคนมาตาเน่
あ
บ๊ายบายมาตาเน่บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ちゃんも
はい
とてもやって
บ๊ายบาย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 。